โลกนี้เต็มไปด้วยคนไม่ดี หรือว่าในหัวคนเรา เต็มไปด้วยความคิดไม่ดีเกี่ยวกับคนอื่น พระพุทธเจ้าตรัสว่า โลกนี้จำนวนคนทุศีล มากกว่าคนมีศีล และจากความจริงที่ปรากฏ ก็พบกันเสมอว่า จำนวนคนเห็นแก่ตัว มีมากกว่าคนเห็นแก่ส่วนรวม แต่ข้อเท็จจริงอีกประการคือ แม้แต่คนดีก็มีข้อเสีย ถ้ารักจะจดจำกันเสียอย่าง ถ้ารักจะขุดคุ้ยกันเสียอย่าง ถ้ารักจะใส่สีตีไข่กันเสียอย่าง คนดีก็กลายเป็นคนไม่ดีในใจคุณได้ โลกก็ล้นไปด้วยคนไม่ดีในสายตาคุณได้ แล้วคุณเองก็หมดกำลังใจจะทำอะไรดีๆได้ สรุปคือวิธีคิด วิธีมองของเราเอง ทำให้คนไม่ดีมีมากเกินจริงได้ หรือไม่ก็เพิ่มจำนวนคนดีให้มากขึ้นได้ และทั้งหลายทั้งปวงนั้น กุศลจิตที่เกิด ก็ไม่ได้ไปเกิดกับคนอื่น อกุศลจิตที่เกิด ก็เกิดขึ้นกับตนนั่นเอง ดังตฤณ มีนาคม ห้าแปด